สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าช่วงค่ำของวันที่ 6 เมษายน 2568 นะครับ ฮามาสได้ยิงจรวด 10 ลูกจากทางตอนกลางของฉนวนกาซาโจมตีเมืองอัสดอสและก็อัสเคลอนเมืองทางตอนใต้ของอิสราเอลนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลหรือว่า IDF แถลงนะครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้มีการสกัดจรวดของฮามาสได้ 5 ลูกและมีอย่างน้อย 1 ลูกตกใส่เมืองอัสเคลอนก่อความเสียหายทำให้ชายวัย 30 ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากสะเก็ดจรวดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมี 2 คนได้รับบาดเจ็บขณะที่วิ่งหาที่หลบภัยนะครับและอีกคนหนึ่งนั้นได้รับการบำบัดภาวะตื่นตระหนกนะครับ ขณะที่มีการโพสต์คลิปวิดีโอบนสื่อสังคมออนไลน์แสดงนาทีจรวดนะครับที่ตก ที่เมืองอัสเคลอนซึ่งมองไกลๆเนี่ยนะครับ ก็เหมือนตกใกล้กับอพาร์ตเมนต์สูงหลังหนึ่ง หลังเกิดเหตุโฆษกภาคภาษาอาหรับของ IDF ออกประกาศเตือนชาวปาเลสไตน์ให้อพยพออกจากหลายพื้นที่ในเมืองเดอีอัลบาเลาะทางตอนกลางของกาซาทันทีโดยบอกว่านี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนกองทัพอิสราเอลนั้นจะเข้าโจมตีที่นั่นจากนั้นไม่นานครับอิสราเอลก็มีการส่งโดรนถล่มฐานยิงจรวดของฮามาสที่ใช้โจมตีอิสราเอลนะครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลได้รับรายงานและหารือทางโทรศัพท์กับทางด้าน อิสราเอลแคทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ โดยทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนั้นอยู่บนเครื่องบินระหว่างที่จะเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกา ก็ได้มีกำชับให้มีการตอบโต้กลับอย่างหนักหน่วงนะครับและก็อนุมัติให้เดินหน้าปฏิบัติการทางทหารกับฮามาสอย่างเข้มข้น ต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลมีคำสั่งให้กองทัพขยายพื้นที่ปฏิบัติการโดยการโจมตีฮามาสในฉนวนกาซาเพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยจรวดของฮามาสในครั้งนี้ อิสราเอลแคทประกาศนะครับว่าฮามาสจะต้องชดใช้อย่างสาสมกับสะเก็ดจรวดทุกชิ้นที่โดนชาวเมืองอัสเคลอน ฮามาสระบุนะครับว่าการยิงจรวดนั้นเป็นการโจมตีเพื่อตอบโต้ที่อิสราเอลสังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์ Times of Israel รายงานนะครับว่านี่เป็นการยิงจรวดโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือนของกลุ่มฮามาส ในวันเดียวกันนั้นสำนักป้องกันพลเรือนในกาซาก็แถลงนะครับว่าการโจมตีของอิสราเอลในหลายจุดฆ่าชีวิตชาวกาซาอีกอย่างน้อย 44 รายจำนวนนี้ 21 รายเสียชีวิตในเมืองขานยูนิสทางตอนใต้และมีการโจมตีครั้งหนึ่งฆ่าชีวิตเหยื่ออีก 6 รายและพวกเขารวมตัวกันใกล้ร้านขนมปังนะครับในเขตอัลทูฟาในกาซาซิตี้ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 3 รายและก็ยังมีการโจมตีบ้านหลังหนึ่งของครอบครัวอาบูอิซาในเดอีอัลบาเลาะทำให้เด็กและผู้หญิงล้มตายโดยที่ไม่มีบุคคลที่อิสราเอลต้องการตัวอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวแต่อย่างใด กาซาถูกถล่มทางอากาศและปืนใหญ่แทบจะทุกวันนับจากอิสราเอลนั้นได้กลับมาใช้ปฏิบัติการทางทหารอีกครั้งในวันที่ 18 มีนาคม 2568 เป็นต้นมาเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและ บาดเจ็บจำนวนมากนะครับขณะที่ความพยายามกอบกู้ข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันนั้นยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดซึ่งเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งในวาระการหารือระหว่างทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูกับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ ใน การพบเจอหารือกันนอกจากเรื่องของภาษีศุลกากรที่สหรัฐนั้นประกาศใช้กับคู่ค้ารวมถึงพันธมิตรใกล้ชิดอย่างอิสราเอลนะครับ นอกจากนั้นยังมีการรายงานข่าวนะครับโดย Time of Israel อ้างสถานีโทรทัศน์อัลฮาดัสในซาอุดีอาระเบียบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีการจัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศในชั้นบรรยากาศระดับสูงหรือว่าทาร์ตนะครับไปติดตั้งที่อิสราเอลเป็นชุดที่ 2 โดยคาดว่าการจัดส่งไปถึงตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ข้อมูลจากเว็บไซต์ติดตามเที่ยวบินก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องบิน C-5M Super Galaxy ซึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพอากาศสหรัฐได้มีการเดินทางออกจากฐานทัพอากาศแรมสไตน์ในเยอรมนีแล้วก็ลงจอดที่ฐานทัพอากาศเนวาทิมในทะเลทรายเนเกรฟนะครับทางตอนใต้ของอิสราเอลและคงอยู่ที่สนามบินดังกล่าวในเวลาประมาณสัก 8 ชั่วโมงแล้วก็มีการขึ้นบินอีกครั้งหนึ่ง สหรัฐมีการส่งทาร์ตชุดแรกไปให้อิสราเอลตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2567 นะครับ พร้อมกับมีทหารอีกประมาณ 100 คนเพื่อปฏิบัติงานกับระบบป้องกันภัยสุดล้ำที่สามารถป้องกันภัยทางอากาศครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างขึ้นและยิงสกัดเป้าหมายในระยะทำการ 150-200 กิโลเมตรคล้ายกับระบบแอโร่ของอิสราเอล ตามการรายงานนั้นระบุนะครับว่า ระยะทำการ ที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาจัดหาให้กับทางด้านอิสราเอลนั้นเพื่อที่จะป้องกันภัยจากการโจมตีจากฝั่งของอิหร่าน ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นระบบทัศในอิสราเอลถูกใช้ยิงสกัดกั้นขีปนาวุธหลายลูกที่กลุ่มฮูตี ยิงออกมาจากเยเมนเข้าไปโจมตีพื้นที่ต่างๆของอิสราเอลนะครับส่วนที่เกาหลีใต้ สำนักข่าวยอนฮับนั้นก็มีการรายงานอ้างโดยแหล่งข่าวนะครับว่า ต้นเดือน มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาสหรัฐและเกาหลีใต้นั้นเห็นพ้องต้องกันเกี่ยวกับแผนการย้ายระบบป้องกันขีปนาวุธชนิดพื้นสู่อากาศ Patriot PAC-3 บางส่วนนะครับไปยังตะวันออกกลางเป็นการชั่วคราว ยอนฮับระบุว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีการโยกย้ายสินทรัพย์ของกองกำลังสหรัฐในเกาหลี นะครับไปยังตะวันออกกลางท่ามกลางความวิตกกังวลว่าสหรัฐนั้นอาจจะเรียกร้องให้รัฐบาลของเกาหลีใต้แบกรับค่าใช้จ่ายในการคงกองกำลังทหารสหรัฐเอาไว้ในประเทศหรือว่าทบทวนบทบาทของทหารสหรัฐในเกาหลีใต้อีกครั้ง แพทริออตเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันขีปนาวุธหลายชั้นนะครับที่เกาหลีใต้ใช้ต้านภัยคุกคามจากขีปนาวุธและนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือก่อนหน้านี้ ความเคลื่อนไหวที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มีขึ้นหลังจากที่ทางด้านผู้สื่อข่าวนั้นรายงานนะครับว่าพีท เฮกเซธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐมีคำสั่งให้มีการโยกระบบแพทริออตอย่างน้อย2ชุดจากเอเชียไปยังตะวันออกกลางโดยเป็นส่วนหนึ่งของการระดมสรรพกำลังอาวุธครั้งใหญ่ไปยังภูมิภาคดังกล่าวขณะที่กองทัพสหรัฐนั้นกำลังปฏิบัติการโจมตีเล่นงานฮูตีและมีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังพยายามกดดันอิหร่านเจรจาทำข้อตกลง ในโครงการนิวเคลียร์โดยโดนัลด์ทรัมป์บอกล่าสุดนะครับว่าต้องการเจรจากับอิหร่านโดยตรงมากกว่าทางอ้อมเพราะจะเดินหน้าได้เร็วกว่าและเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยครับสามารถที่จะต้องการผ่านสื่อสารคนกลางแต่ทางด้านอับบาส อารักชีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนะครับก็กล่าวว่าการเจรจาโดยตรงจะไร้ความหมายหากอีกฝ่ายหนึ่งนั้นยังข่มขู่ที่จะใช้กำลังนะครับและก็ละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าอิหร่านนั้นยังคงยึดมั่นทางการทูตและพร้อมจะพยายามเจรจาแบบทางอ้อมแต่ขณะเดียวกันนั้นยังคงเตรียมความพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อปกป้องผลประโยชน์และก็อธิปไตย ด้านประธานาธิบดีมาซูด เปเชเคียนผู้นำของอิหร่านนะครับก็บอกว่าอิหร่านนั้นก็พร้อมที่จะเจรจากับสหรัฐด้วยสถานะเสมอกันแต่สงสัยในความจริงใจของสหรัฐนะครับว่าถ้าต้องการเจรจาจริงๆแล้วทำไมยังต้องข่มขู่คุกคามซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านผู้บัญชาการกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่านนะครับหรือว่า IRGC ก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าพวกเขาพร้อมในการที่จะตอบโต้ทางด้านสหรัฐอเมริกาหากว่าสหรัฐอเมริกานั้นตัดสินใจในการที่จะใช้กำลังกับอิหร่านแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าพวกเขานั้นมีความพร้อมในการดำเนินการกับสิ่งเหล่านี้และพร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate ด้วยนะครับผมเลือกข่าวบางข่าวนั้นโดยการมานั่งเล่าแบบนี้มานั่งอ่านข่าวแบบนี้นะครับไม่ได้นำภาพมาประกอบเพราะว่ามัน สุ่มเสี่ยงในการที่จะถูก YouTube นั้นเนี่ยนะครับไม่ ให้ผ่านนะครับหรือว่าผิดกฎของ YouTube นั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมบางคนที่อยากจะชมภาพอยากจะชมคลิปนะครับมันเป็นความรุนแรงก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอได้ก็นำเสนอด้วยการเล่าแบบนี้แล้วกันนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังช่อง THaUpdate นะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนั้นในการกด Subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate เอาไว้ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ